Toyota Hilux Revo สี่ประตูปี สองพันสิบเก้า เกียร์ออโต้ที่ผ่อนเดือนละ หกพัน กว่าบาท มาครับลูกค้าวันนี้นะครับ รถกระบะ สี่ ประตูนะพี่วันนี้ต้องแจ้งก่อนละกันว่าเป็นเกียร์ออโต้นะครับที่ผ่อนเดือนละ หกพัน กว่าบาทนะครับสภาพดีพอสมควรนะครับ แจ้งก่อนว่าผ่านการตรวจภาพจาก Inspection ครับว่าโครงสร้างเดิมเลขไมล์แท้นะครับคันนี้คุณได้อะไรบ้าง อย่างแรกคือเป็นรถมือเดียวออกห้างนะครับ การตีเลขไมล์แท้นะ ด้านหน้าครับให้ดูก่อนนะครับเป็น soft ในเดิมครับเป็นเกียร์ออโต้ครับเบาะผ้าสังเคราะห์นะครับ หน้าจอแบบดิจิตอลนะครับแอร์ปรับ manual นะกระจกปรับไฟฟ้านะครับ ด้านท้ายเนี่ยพร้อมกับแคลรี่บอยหนึ่งชุดนะครับ จะเก็บไว้หรือถอดออกให้ก็ได้นะครับ แจ้งก่อนแล้วกันว่าคันนี้นะครับจัดได้เต็มนะครับ ยื่นเรื่องไฟแนนซ์เนี่ยไม่เสียค่าจัดค่าโอนดำเนินการภาษีนะครับ ซื้อสดเนี่ยไม่เก็บ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับทำเรื่องผ่านนะครับถึงหน้าบ้านให้ฟรีนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือ warranty ซ่อมศูนย์ สอง ปี สองหมื่น กิโลเมตร ออกรถจบที่ ศูนย์ บาท